สวัสดีครับวันนี้จะจะ ไปเก็บ ผลของ ต้นบกนะครับ หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าหมากกระบกนะครับ มันอยู่ในป่าข้างๆรอบๆหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็จะไปเก็บดูนะครับเดี๋ยวไปดูต้นมันเลยครับ ไปดูต้นมันนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนี่ต้นกระบกนะครับข้างๆกอไผ่ ไปดูว่า มันมีหมากมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับในฤดูนี้นี่มัน เปลือกของมันนี่ มันจะ เน่าเปื่อยออกหมดแล้วนะเหลือแต่แกนกลางและก็เมล็ดข้างในนะครับ อันนี้ต้นของมันนะครับ ต้นของหมากกระบก ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ ผลของมันหล่นลงมานี่ ในพื้นถนนนะครับ ที่เห็นนี่ไม่ใช่หินนะครับ เป็นลูก ยังไงครับ หมากกระบกทั้งนั้นเลยครับนี่ เก็บพาเอาเมล็ดข้างในนะครับ ไปคั่วกินนี่ หวาน มันมากครับอร่อย ไปดูนะครับ มันมีทางไหนบ้างเก็บโอ้ยดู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  ตอนนี้ใบไม้มันผลัดใบพอดีครับ หล่นลงมาทับถมกัน เต็มเต็มหมดต้องเอาใบไม้ออกก่อนครับ นี่เจอพอดีครับ เก็บรวบรวม กองเอาไว้ก่อนครับอันนี้เก็บเอาไว้ก่อน หมากกระบกทั้งนั้นเลยครับอันนี้ มีเยอะนะครับ เยอะพอสมควร ใช้ไม้เขี่ยก่อนครับเขี่ยออก เขี่ยหาลูกมัน หมากผลของหมากกระบก ได้เอา พวก ใบไม้ออกก่อนครับ ใบไม้ทับถมกัน ก็ ทยอยเก็บเอาครับวันนี้ ต้องหาไปเรื่อยๆ ที่จริงมีเยอะครับแต่ว่าใบไม้มันถมอยู่ มันทับถมกัน เลยเคลียร์ออกก่อน นี่ก็ได้กองหนึ่งแล้วครับ เก็บกองไว้ก่อน อ๋อตรงจุดนี้ครับมีเยอะพอสมควรครับตรงนี้ เคลียร์ใบไม้ออกก่อน แล้วค่อยเก็บทีหลัง มีเยอะโอ้ตรงนี้เยอะมาก มีเยอะมีเยอะ โอ้บริเวณนี้มีเยอะพอสมควรครับ นี่นี่โอ้โห ตรงนี้เยอะเลยครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้คงเก็บตรงนี้เสร็จก็คงจะพอแล้วล่ะครับมีเยอะมาก โอ้โหโหเฮเลยครับนี่ไงครับ ตรงนี้เดินลูกกระบอกทั้งนั้นเลย เยอะพอสมควรนะครับแถวนี้มีเยอะนะครับ อ่าอีกกองหนึ่งนะครับ คงจะพอแล้วครับ เก็บใส่เข้าไปในถุงเลยครับทีนี้ ถุงหนึ่งแล้ว ทีนี้เก็บ กองไว้แล้วครับมาทีนี้รวบรวมใส่ถุง เก็บรวบรวมเป็นกองเป็นกองแล้วก็เก็บใส่ถุง คงจะ พอแล้วล่ะครับ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เยอะ จริงแล้วมีเยอะมากครับแต่ว่า คงจะเอาแค่นี้ก่อนครับ ได้แค่นี้ครับ คงจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะไปผ่าเอาเมล็ดข้างในออกนะครับแล้วไปคั่ว กินอร่อยมากครับ อ้าวเก็บมาถึงบ้านแล้วครับตอนนี้ก็จะผ่านะครับ ผ่าเอาเมล็ดข้างในออก ครับนี่คือเมล็ดข้างในมันนะครับ นี่ครับ ใส่ไว้เอาตัวนี้แหละครับไปกินไปผ่าแล้วก็ ไม่ยากนะครับผ่าก็ไม่ยาก เก็บมาเมล็ดอยู่ข้างในครับ มันเน่าก็มีนะครับมันแช่น้ำตอนฤดูฝนมันก็จะเน่า ผ่าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ ผ่าไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวก็ ผ่าเสร็จแล้วก็ นำเม็ดเมล็ดไปคั่วนะครับให้มันสุก หอมกรอบมันนะครับ ครับนี่คือเมล็ดข้างในมันนะครับ สามารถกินได้นะครับ กินดิบๆอย่างนี้ก็ได้ครับ อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเรานำไปคั่วให้สุก กรอบ มันจะเพิ่ม รสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นครับ อันนี้ ขั้นตอนการนำมาคั่วนะครับ ก็ใส่ในลงไปเลยครับนี่ ใส่ลงในกระทะเลยนะครับ ใส่ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันสุกสม่ำเสมอกัน ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ เริ่มกินมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว แต่ยังก็ยังไม่ สุกพอนะครับ ตามที่เราต้องการ เราต้อง คนตลอดนะครับ ให้ ให้มันสุกสม่ำเสมอกันครับอันนี้ ตอนนี้ขั้นตอนการคั่วก็เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถกินได้ครับตอน จะลองชิมดูนะครับอันนี้ ครับนี่แกะเปลือกด้านในออกแล้วก็จะจะเป็นแบบนี้ครับ ชิมเลย อร่อยครับอร่อยมากเลย มันครับ บางคนนี่กินกับข้าวเลยนะครับนี่ คนชนบทก็อย่างนี้แหละครับถ้าไม่มีอะไร อาหารการกินนี่ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากครับมีอะไรก็กินได้ นี่ครับแกะมา อืมอร่อยครับ ครับก็คงจะวันนี้ก็คงจะพอเพียงแค่นี้นะครับ จบขั้นตอนทุกขั้นตอนแล้วครับ อร่อยแซ่บจริงๆ อันนี้คือ เมล็ดของ กระบกครับ ต้นบกนะครับ ก็ต้อง ขอ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ